เดี๋ยวไปกองอื่นต้องเรียกคนอื่นนะ ตรงนี้นะครับ
อุ๊ย อุ๊ย
เออมันนะ
อุ๊ยพระเอกเลี้ยงอ่ะ
เออเดี๋ยวอาหาร
เบสคำสิงห์ถูกผู้ชายเปย์งานนี้เขินหนักมาก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ออกไปถ่ายละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรร่วมกับหนุ่มทอยปฐมพงษ์และพี่ๆแก๊งนางฟ้ากรรมกรมากมาย ที่มักจะถ่ายโมเมนต์บรรยากาศต่างๆให้กับแฟนคลับได้ดูกัน แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มทอยปฐมพงษ์ก็ได้มาเปย์สาวเบส โดยต้องบอกเลยว่าแค่ซื้อน้ำให้สาวเบส สาวเบสเองก็ออกอาการเขินอย่างมากและบอกว่าพี่ทอยเลี้ยงขนม และเปย์แบบสุดๆนั่นเองค่ะแหมแหมแหมสาวเบสขาปกติจะเป็นผู้ให้ ไม่เคยเป็นผู้รับก็จะเขินๆแบบนี้ถูกต้องไหมคะสาวเบสขาและขอชื่นชมในความสวยหล่อของคู่นี้จริงๆ และมั่นใจว่าละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรที่สาวเบสและหนุ่มทอยเล่นด้วยกันจะต้องโด่งดังเป็นพลุแตกครองใจ ละครเย็น และขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างแน่นอนค่ะ และแฟนคลับเองก็ขอชื่นชมในตัวหนุ่มทอยจริงๆ ที่สามารถดูแลน้องหนูเบสได้เป็นอย่างดีแบบนี้จนทำให้แฟนคลับแห่คอมเมนต์มากมายอาทิ พี่ทอยน่ารัก น่ารักทั้งคู่ น่ารักจัง น่ารักทั้งสองคนเลย พระเอกหล่อนางเอกก็สวย หล่อกับสวย พระเอกเลี้ยง น่ารักคู่ค่ะ และอีกมากมาย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่น่ารักยังไงไหว ก็มาเปย์สาวเบสขนาดนี้ โดนใจแฟนคลับแบบสุดๆจริงๆค่ะ ขอให้มีหนุ่มอีกหลายๆคนมาเปย์สาวเบสเรื่อยๆ มั่นใจว่าเดี๋ยวจะชินเองค่ะสาวเบสขา ลองเป็นผู้รับบ้าง เป็นผู้ให้บ้างสลับกันไป ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และทอยปฐมพงศ์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ